คืนนี้ให้ทุกความกังวลจางหายไป ปล่อยให้ความคิดที่วุ่นวายได้พักผ่อน วางทุกภาระที่หนักอึ้งลงชั่วคราว แล้วมาอยู่กับช่วงเวลาแห่งความสงบสุขตรงนี้ ลองหลับตาลงช้าๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกผ่อนคลาย สัมผัสถึงลมหายใจที่เข้าออกอย่างเป็นจังหวะ ปล่อยให้กล้ามเนื้อทุกส่วนคลายตัว จากปลายเท้าขึ้นมาจรดศีรษะ ให้ทุกความตึงเครียดละลายหายไปกับลมหายใจออก เสียงเหล่านี้จะเป็นเหมือนเพื่อนผู้แสนดีที่คอยโอบกอดจิตใจของคุณอย่างอ่อนโยน มันคือเสียงสั่งจิต ที่จะค่อยๆกระซิบถ้อยคำแห่งความสงบ ความผ่อนคลาย ลงไปสู่ส่วนลึกที่สุดของจิตใต้สำนึกของคุณ เพื่อช่วยให้คุณดำดิ่งสู่ห้วงแห่งการนอนหลับที่ลึกซึ้ง และแท้จริง จิตใต้สำนึกของเรานั้นตรงพลัง มันเป็นเหมือนคลังเก็บความรู้สึก ความทรงจำ และความเชื่อต่างๆ ที่หล่อหลอมตัวตนของเรา เสียงแห่งการสั่งจิตนี้จะช่วยเปิดประตูสู่คลังนั้นอย่างนุ่มนวล เพื่อปลูกฝังเมล็ดพันธุ์แห่งความสงบสุข ความมั่นคง และความผ่อนคลาย ให้งอกงามในใจของคุณ ลองจินตนาการถึงเกลียวคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งอย่างแผ่วเบา แต่ละคลื่นนำพาสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป และนำพาสันติสุขกลับคืนมา เสียงเหล่านี้ก็เช่นกัน มันจะช่วยชะล้างความเครียด ความกังวลที่คุณแบกรับมาตลอดทั้งวันให้จางหายไป เมื่อจิตใจสงบ ร่างกายก็ผ่อนคลาย การนอนหลับลึกไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป คุณจะสัมผัสได้ถึงการพักผ่อนอย่างเต็มที่ในทุกเซลล์ของร่างกาย เสียงเหล่านี้จะช่วยนำพาคุณดำดิ่งสู่ห้วงแห่งนิทราอันแสนสุข ที่ซึ่งความเครียดและความกังวลไม่มีอยู่จริง ปล่อยให้เสียงอันอ่อนโยนนี้พาคุณออกเดินทาง สู่ดินแดนแห่งความฝันอันแสนงดงาม ปลอดภัยและไร้กังวล คุณจะรู้สึกเบาสบาย เหมือนล่องลอยอยู่บนปุยเมฆ บางทีตลอดทั้งวัน เราอาจจะวิ่งวุ่น แบกรับความคาดหวังมากมาย จากตัวเองและจากคนรอบข้าง แต่ในยามนี้ขอให้คุณวางทุกสิ่งลง อนุญาตให้ตัวเองได้พักผ่อนอย่างแท้จริง คุณคู่ควรกับการพักผ่อน คุณคู่ควรกับความสงบสุขนี้เสมอ เสียงสั่งจิตเหล่านี้ จะช่วยปรับคลื่นสมองของคุณ จากคลื่นที่วุ่นวายในยามตื่น ไปสู่คลื่นที่สงบ ผ่อนคลาย เหมาะแก่การนอนหลับ คุณจะรู้สึกถึงความผ่อนคลายที่ค่อยๆคืบคลานเข้ามา ช้าๆ อย่างสม่ำเสมอ จงเชื่อมั่นในพลังของจิตใจคุณ จิตใต้สำนึกของคุณฉลาด และพร้อมที่จะรับฟังถ้อยคำดีๆที่คุณมอบให้ ขอให้ทุกถ้อยคำแห่งความสงบสุข ความผ่อนคลาย แทรกซึมลงไปในส่วนลึกที่สุดของจิตวิญญาณคุณ คุณปลอดภัย คุณได้รับความรัก คุณแข็งแกร่ง และคุณกำลังจะหลับฝันดี ขอให้เสียงเหล่านี้เป็นเหมือนเกราะกำบัง ปกป้องคุณจากความกังวล และนำพาคุณเข้าสู่การพักผ่อนอย่างล้ำลึก หายใจเข้า รับเอาความสงบ หายใจออก ปลดปล่อยความตึงเครียด หายใจเข้า รับเอาพลังงานดีๆ หายใจออก ปลดปล่อยความเหนื่อยล้า คุณกำลังเข้าสู่ห้วงแห่งการนอนหลับลึก คุณกำลังเข้าสู่การพักผ่อนที่แท้จริง ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ เป็นไปอย่างง่ายดาย ในยามหลับไหล จิตใต้สำนึกของคุณยังคงทำงาน เพื่อเยียวยา เพื่อฟื้นฟู และเพื่อสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับชีวิตคุณ เมื่อคุณตื่นขึ้นมาในวันพรุ่งนี้ คุณจะรู้สึกสดชื่น แจ่มใส มีพลังงานเต็มเปี่ยม พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับวันใหม่ ด้วยหัวใจที่เบิกบาน และจิตใจที่สงบสุข ความกังวลใดๆที่ยังหลงเหลืออยู่ ขอให้มันสลายไปกับความมืดมิดของค่ำคืนนี้ เหมือนไอน้ำที่ระเหยไปในอากาศ ไม่หลงเหลือร่องรอย จงเชื่อมั่นว่าคุณสามารถนอนหลับได้อย่างเต็มอิ่ม คุณสามารถตื่นขึ้นมาด้วยความสดชื่น คุณสามารถมีวันพรุ่งนี้ที่ดีได้เสมอ เสียงสั่งจิตนี้เป็นเหมือนการตอกย้ำ ถึงความสามารถอันไร้ขีดจำกัดของตัวคุณเอง คุณมีพลังในการสร้างสรรค์ชีวิตในแบบที่คุณต้องการ คุณมีพลังในการเลือกความสงบสุขให้ตัวเอง ให้ความรู้สึกขอบคุณ ค่อยๆเกิดขึ้นในใจ ขอบคุณร่างกายที่ทำงานหนักมาทั้งวัน ขอบคุณจิตใจที่เข้มแข็ง และขอบคุณตัวเองที่มอบช่วงเวลาแห่งการพักผ่อนนี้ให้แก่ตัวเอง จากนี้ไป ให้ทุกเซลล์ในร่างกายคุณได้ผ่อนคลาย ปล่อยวางทุกสิ่ง และดำดิ่งสู่การนอนหลับที่แสนวิเศษ หลับให้สบาย หลับให้ลึก และตื่นขึ้นมาด้วยรอยยิ้มที่สดใสในวันพรุ่งนี้ คุณปลอดภัย คุณได้รับความรัก คุณแข็งแกร่ง และคุณกำลังจะหลับฝันดี ขอให้เสียงเหล่านี้เป็นเหมือนเกราะกำบัง ปกป้องคุณจากความกังวล และนำพาคุณเข้าสู่การพักผ่อนอย่างล้ำลึก หายใจเข้า รับเอาความสงบ หายใจออก ปลดปล่อยความตึงเครียด หายใจเข้า รับเอาพลังงานดีๆ หายใจออก ปลดปล่อยความเหนื่อยล้า คุณกำลังเข้าสู่ห้วงแห่งการนอนหลับลึก คุณกำลังเข้าสู่การพักผ่อนที่แท้จริง ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ เป็นไปอย่างง่ายดาย ในยามหลับไหล จิตใต้สำนึกของคุณยังคงทำงาน เพื่อเยียวยา เพื่อฟื้นฟู และเพื่อสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับชีวิตคุณ เมื่อคุณตื่นขึ้นมาในวันพรุ่งนี้ คุณจะรู้สึกสดชื่น แจ่มใส มีพลังงานเต็มเปี่ยม พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับวันใหม่ด้วยหัวใจที่เบิกบาน และจิตใจที่สงบสุข ความกังวลใดๆที่ยังหลงเหลืออยู่ ขอให้มันสลายไปกับความมืดมิดของค่ำคืนนี้ เหมือนไอน้ำที่ระเหยไปในอากาศ ไม่หลงเหลือร่องรอย จงเชื่อมั่นว่าคุณสามารถนอนหลับได้อย่างเต็มอิ่ม คุณสามารถตื่นขึ้นมาด้วยความสดชื่น คุณสามารถมีวันพรุ่งนี้ที่ดีได้เสมอ เสียงสั่งจิตนี้เป็นเหมือนการตอกย้ำ ถึงความสามารถอันไร้ขีดจำกัดของตัวคุณเอง คุณมีพลังในการสร้างสรรค์ชีวิตในแบบที่คุณต้องการ คุณมีพลังในการเลือกความสงบสุขให้ตัวเอง ให้ความรู้สึกขอบคุณ ค่อยๆเกิดขึ้นในใจ ขอบคุณร่างกายที่ทำงานหนักมาทั้งวัน ขอบคุณจิตใจที่เข้มแข็ง และขอบคุณตัวเองที่มอบช่วงเวลาแห่งการพักผ่อนนี้ให้แก่ตัวเอง จากนี้ไป ให้ทุกเซลล์ในร่างกายคุณได้ผ่อนคลาย ปล่อยวางทุกสิ่ง และดำดิ่งสู่การนอนหลับที่แสนวิเศษ หลับให้สบาย หลับให้ลึก และตื่นขึ้นมาด้วยรอยยิ้มที่สดใสในวันพรุ่งนี้ คุณกำลังหลับ คุณกำลังหลับอย่างสบาย คุณกำลังหลับลึก หลับสนิท ปลอดภัย และเต็มไปด้วยความสุข ฝันดีนะคะ